โอเคมาดูเลยดีกว่า ด้านบนนะครับก็สามารถ ใส่ขวดไวน์นะครับ แล้วก็ แก้วหกใบ ตัวนี้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง ก็ไม่เกิน หก เซนติเมตรนะครับ ถ้าหากว่ามัน กว้างกว่านี้นะครับเกินแปดเซนนะครับมันจะใส่ได้ไม่เกินสองใบเพราะว่าตรงขอบนี้มันจะชนกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็แนะนำประมาณหกนะครับ หกเซนติเมตรขนาดมาตรฐานพอดีเลยแล้วก็ ตรงที่จับนะครับ ประมาณหกเซนอันนี้คือขนาดมาตรฐานที่ผมใส่ อยู่ตอนนี้นะครับวางได้ทั้งหมดคว่ำทั้งหมดหกใบนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นไม้ ไม้ดิบนะครับงานไม้ดิบจะเป็นแบบนี้ ถ้าแบบเคลือบสีมันจะเข้ม เข้มขึ้นกว่านี้นะครับ แบบเคลือบเป็นอย่างนี้ อันนี้คือตัวอย่างเคลือบนะครับไม่ใช่ ชั้นไวน์นะอันนี้คือ ชั้นวางของเข้ามุมนะครับแบบเคลือบจะเป็นอย่างนี้เลยลายไม้มันจะ มันจะเข้มขึ้นนะครับแล้วก็ มันจะ ป้องกันพื้นผิวนะครับไม่ให้เป็นรอยแล้วก็ป้องกันความชื้นได้ มันจะทนทานกว่าด้วยนะครับ สำหรับชั้นไวน์ชั้นนี้นะครับก็ ราคาพิเศษนะครับตอนนี้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับจากราคาปกติหกร้อยห้าสิบบาท เราก็มีให้เลือกนะครับ สองแบบด้วยกันนะครับ แบบแรกก็คือแบบนี้นะครับแบบตั้งแล้วก็แบบที่สองคือ เป็นแบบแขวนนะครับจะมี เป็นสองชั้นนะครับพอดีตัวอย่างไม่มีขออภัยด้วย สองชั้นก็คือสามารถแยกซื้อได้นะครับลูกค้า แยกซื้อในราคาพิเศษนะครับ ไม่เกินสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยช่วงนี้ นะครับ ปกติแล้วนะครับชั้น วาย ตัวเนี้ยหกร้อยห้าสิบบาทตอนนี้โปรโมชั่นห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็มารับชมไลฟ์วันนี้ก็อย่าลืมเก็บ นะครับ พอยนะครับแล้วก็โค้ดส่วนลดนะครับ ลดสูงสุดสี่สิบบาทเลยนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับ ขวดไวน์ก็เป็นขวดคอยาวมาตรฐานเนาะใส่ได้หก หกขวดนะครับด้านบนสามด้านล่างสาม สำหรับวางพื้นวางตั้งโต๊ะนะครับ โต๊ะสังสรรค์โต๊ะบาร์นะครับโต๊ะอาหารหรือว่าตู้ครัวก็ได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับเก็บแก้วไวน์นะครับตรงนี้เส้นผ่าศูนย์กลางของฐานฐานวางแก้วเนี่ยครับ ไม่เกินแปดเซนนะครับ อันนี้คือหกเซนนะครับถ้าแปดเซนเนี่ยจะวางชนกัน เกือบเกือบชนกันเลยนะครับคือชนกันเบียดกันเลยนะครับตรงตรง ชั้นที่แขวนนะครับ ถ้าขนาดหกเซนเนี่ยจะวางได้พอดีนะครับ ข้างหลังก็วางได้อีกนะครับเนี่ยครับ ข้างหลังอีกสามข้างหน้าอีกสามนะครับ เป็นล็อกนะครับ เป็นล็อกนี้ ล็อกสวมวางได้พอดี ถ้าไม่ได้เคลือบก็เป็นสีแบบนี้นะครับ ถ้าเคลือบก็จะเป็นสีเข้มขึ้นมาเหมือนที่ผมยกชั้นไวน์มาให้ไอ้ชั้น ข้อมูลมาให้ดูนะครับ